มาพี่น้อง มื้อนี้เฮา ได้ เลิกเก็บข้าวแล้วจ้า ตากมาสามมื้อแล้ว เฮาตากข้าวมาสามมื้อแล้วพี่น้อง จ้ะ
บ้านนั่งมองตากันแล้ว
มาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบ เออ ลูกสาวคอย
ชอบเลย
คุณ
ทะเลาะกันทุกมื้อข้าวเนี่ยต่ออยู่บ้านกินข้าวก็จะถ่ายกันก็ไม่ได้
ลูกสาวไข่โกยเข่าใส่อันนี้แล้วน้องปองแป้งพี่น้อง
ต้อง รู้แม่งว่าหิว
อีหล่าคือบ่าเนี่ยปิดจมูกแน่
เอาเรื่องจริงให้ต่อ
ติด อันนี้ปิดจมูกนี่ล่ะ ใส่ละนี่ปิดจมูกอยู่ใส่
โกยนู้นเลยโกยใส่อันนู้นกระป๋องเลยจะได้เต็มเร็วๆ
ไง
เคยเห็นไอ้คลิปเด็กอนุบาลไหมร้องไห้
ติด
ใส่จมูกมาแล้ว
อีไอ้ขาปิดจมูกอยู่ใส่ ปองแป้งเอาให้ร้านเนี่ยเหรอเอาให้ร้านเนี่ย
นี่ให้เปิดเอาให้หลานเนี่ย แมสอะ
ของพ่อเอามาสองอันนะแย่
มีเป็นกล่องซื้อไปเยาวราชซื้อมาทีไปเยาวราชซื้อมาที
อืม อันของตัวคือไต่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 ข้างเหรอต่อ
มันเป็นเทน
เมนเทนนะโอ้พี่น้องคน
เด็กอนุบาลอะ
เมนเทนหลาย
ของอย่าเพิ่งฟังกันนี่ก่อนมันไปโรงเรียนแล้วมาเอาลงไว้ใต้คางอ่ะ
มาลุ้นกันพี่น้องเบ้อได้จักกระสอบบางนี้ได้
หาแม่ไม่เจอเออมันร้องให้ครูบอกน้องนึกดูดิเอามาจากบ้านฉันบอกไม่รู้นะร้องอยู่แหละ
หก สอบ
แม่ถ่าย
ไง
รวยเลยนะร้องไห้
เบ้ ยแล้วบ่เนาะมื้อนี่เบิ่งน่ะ
ไอ้ได้ผูกไหมเนี่ย
เด็กเทพมาโกยเข่าพี่น้องเบ้
มา
ยพุ่นน่ะอ่ะ
ป้าจับให้หน่อย
เอาเฮ็ดไปล่ะ อ๋อ มื้อนี้กินเยอะหมูกระทะ สิเลี้ยงชุดใหญ่ ฮะ อ่ะอีหล่าใส่ค่ะ
เอาละปล่อยละ
นั่นน้องปองแป้งอันนี้พี่ต้ออันนี้น้องต้อ
เอาจับซะแม่
<laughs> ไม่เรียน มาเอากินข้าวพึ่งอิ่ม
ให้แม่งไว้
มาลุยกัน พ่อไม่ใส่ปะ
หายใจไม่ออก
กันฝุ่นเข้าจมูกด้วย
โอ้
ต้องสามชั้นเลยนะซื้อมาแมสอะ ต้นทุนก็ถูกถูก
นี่ยังบางหลางเก่งสิหลุดล่ะ อ่ะพี่น้องไง
กล่องกี่บาทวะ ประมาณ
ป้าเด็ก
อันไหนเนี่ยเหรอ
เทพละ
ทั้งกล่องอะแม่ง
กอเขา
อ๋อสามชั้นผมซื้อมายี่สิบ
เขาเพิ่งตากแล้วจ้านี่ตากแล้ว
ยี่สิบ
เพราะว่า
แล้ว
แต่ก็ยี่สิบห้า
เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเด้อว่าเขาสิ
ไปงานหลาน เขาแจกงานศพ
ได้จักสอบ
เขาแจกแม่คนละกล่อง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 ไม่ได้
เอาให้ไก่กินแล้ว
ใส่ชาวบ้านเขาใส่เอาไปนู่นเลยลูกทิ้งแบงหลังนะ
มีเรียนเอากระสอบมา
นี่นี่สะบัดสะบัดก่อนต้องต่อนะ อืม เราไปไว้ข้างหลังเลย
เขางามงามพี่น้อง เขางามค่ะ
ไปทำไม่ได้เดี๋ยวจะนอนแล้วทีเนี้ย
เขาอยู่ทงเขาน้ำน้ำถึงพี่น้องเขาน้ำน้ำดีน้ำอันนี้ ลูกสาวไข่กุยเขาเป็นเด้เนี่ยใส่กระสอบเขาน่ะโอ้ยใส่เสียพญาเป็นสี แม่เฮ็ดสวนจนเสียขาดเบิดเพิ่นน่ะพี่น้องเบ้า
พอแล้วลูกเดี๋ยวผ้าขาดค่อยๆเอาลูก
ยังยังยัง มา
นั่นไว้ต่อนั่นพอ
<laughs> ฮะเดี๋ยวเรามากุยเขาแล้วเพิ่นกันแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันผูกไม่ได้
โอ้ย จ้ะ
มัดไม่ได้
พี่น้อง ท่านถึงเครื่องทางอยู่จ้ะ <laughs> ฝึกสมาธิ สัมผัสได้ล่ะมันเป็นจังได
ไม่ถึงทางนั่งกันเดี้ยงหมดแล้ว
เมื่อย
มันเป็นจังไดกันล่ะ
หน้าตาดูมันไม่เสียแล้ว
เมื่อย
เมื่อย
นี่แดดไม่มีนะ
กินข้าวเป็นจังไดสิสิทิ่มอยู่บ่ข้าวบาดนี้
โหก็กลางวันก็เที่ยงเก็บไม่ไหวแล้วคุณลุง
บ่เคยถิ่มเขา
ตอนเที่ยงอ่ะ
โอเคทิ่ม
ต้องบอกไม่เอาตอนเที่ยงเก็บกูก็อยาก
เมื่อย
เมื่อย
เก็บเลย
พนักงานอันพนักงานตักกับแพ็คโอ้ย
ล้มใจอ่ะ
นั่งเจ้าคอ เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ทางอยู่กันพี่น้องท่านถึงเครื่องทางเลยนี่ว่าจังไดอีหล่ะ รู้สึกว่าเป็นจังได
ของเจ้าของยังไม่หมดเลยนั่งกันเดี้ยงหมดแล้ว
เป็นจังไดลูกฮะรู้สึกว่าจังไดอีหล่ะ เมียบ่ เมียบ่ เมียอยู่บ่ เกี่ยมแดงหน้าแดงบ่ได้ลูกข่อยเอาเว้าแน่ติล่ะ
มันหายใจว่า
มันหายใจบ่ออกแค่พี่น้อง
ไม่แม่
แมสหนาสามชั้นนั่นน่ะ
ยัง ยังให้ถึงเกินทางพี่น้องตอนนี้เขาได้จักสอบแล้ว
ยี่สิบ
จังได๋พ่อใหญ่ก็รู้สึกเมื่อยบ่
ยี่สิบอะไร ปกติทำประจำอยู่แล้ว ทุกปีอยู่แล้ว
พี่น้องนี่นี่นี่คือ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 เมื่อกี้เนี่ยก่อนเริ่มมาคือกักกึ่งกัง
เหมือนเหมือนกินหมูกระทะเริ่มต้นเลยคึกคักมากเลยปุ๊บปับปุ๊บปับพอท้ายๆชักหงอยลงหงอยลงเพราะมันอิ่ม ชักไม่มีคนกลับแล้วมาต้นๆนี่วางกันคีบใส่กันใหญ่
สัมผัสมาแล้วคือเมื่อยครับพี่น้องเมื่อยครับได้เข้าจักสอบแล้วสามได้จักสอบแล้วเนี่ยทั้งรถ
ยี่สิบกว่าแล้ว
จะสามสิบแล้วจะสามสิบแล้วเดี๋ยวไม่กี่สอบเองเอา มาลุยต่อ เบิ่งพี่น้องให้น่ะจบเลยพี่น้อง
เอ้ยเอาของเอาลงมากระสอบเกะกะ
งานนี้น่ะจบพนักงานเขานั่งเข้าแล้ว
ลงข้างล่างเดี๋ยวตวัด
มาลุ้นกันต่อพี่น้องจ้า
ผงขาวอะออกมา
และแล้วก็สำเร็จพี่น้อง เรียบร้อย โอ้โหเมื่อยคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน้านี่เมื่อยอีหลีเด้จ้า สุดๆสุดๆนี่คือผลผลิตที่เฮาได้ อันนี้อยู่หน้าทงที่อยู่ไกลสุดเด้อจ้า ยังอยู่ยังเหลืออีกเอ่อ หม่องหนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านพี่น้อง ยังทันน่ะแล้ว มันยังทันน่ะมันมันยังทันน่ะพอเกี่ยวเฮาต้องขึ้นมาเกี่ยวใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่จ้ะนี่คือผลผลิต โอ้ยแพ็คเมียขายพี่น้อง สุดๆเรียบร้อยเรียบร้อยเอา เอามาให้เบิ่งวิถีชีวิตชาวนาเฮานี่โอ้ยสัวสิได้ข้าวแต่ละเม็ด ข้าวกระทึกถึกได้พี่น้องปีนี้เขาเจ้า ถือคักบ่ไหวเนาะ อ่ะแค่นี้แหละพี่น้องพักผ่อนกันถ้าบาดนี้เฮาก็สิเมื่อยหลายก็สิขนข้าวเข้าบ้าน เฮาก็สิเอาขนเข้าบ้านนี่แหละจ้ะ เอาตั้งไว้ หลังบ้าน หลัง ห้องครัว เก็บแล้วก็จั่งสิ อันนี้ นี่จ้ะ อันนี้เขาทั้งหลังทั้งข้าง เขาเฮ็ดครัวเก็บข้าวไว้ข้างๆบ่กล้าเก็บข้างนอกจ้ะอันนี้เก็บข้าวข้าง ข้างบ้าน เอานี่แหละ มาเดี๋ยวหนูจับรถให้
ใช้ไม่ได้ล้อยางแบน
ยางแบนนะคะ
ช่างนี้
ไม่เอา มันรั่วป่ะล่ะ
ฮะ
มันรั่วเหรอ
ไม่รู้
อ่า นี่จ้ะพี่น้องเขาก็สิเก็บของไว้ตรงนี้แหละจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะว่างว่างเรียงกัน อันนี้ก็ ของครัวเดี๋ยวเราเปิดไฟกัน หมดยังนำมาเลย เอาเข่าเก็บเข่าบ้านแล้วก็ไปทำงานต่อพี่น้อง ไปทักทายกันซ้ำนี่เด้อจ้าเมื่อยหลายมื้อนี้เอาเข่า เข้าบ้าน <laughs> ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องที่รับชมขอบคุณหลายๆที่ติดตามกันฝากเป็นรับกำลังใจกัน ซับสไครบ์เป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า